มันมีช่วงแรกๆอะครับที่ยิม ตัดสินใจ ไม่ทำแล้ว แล้วก็ ตอนนั้นก็ได้โอกาสจากพี่ออฟพอดี แล้วก็ช่วงนั้นก็กำลังคิดในใจกับตัวเอง หลาย ๆ วันมาก แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปเวิร์กช็อป หลังจากที่ออกห้องเวิร์กช็อปมาผมรู้สึกว่า เออผมเนี่ย ยังให้กำลังใจ ครับคือว่าตอนนั้นเนี่ยยิม เออ ครับ คือว่าตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสามารถเป็นเขาเรียกว่าเป็น inspiration ให้กับหลาย ๆ คนบนโลกได้ แล้วก็เลยรู้สึกว่า อืม ครับ ซึ่งตอนนั้นก็เลยโอเค เราก็เลยรู้สึกว่ามีแรงขึ้นมาแล้วเราก็เลยอยากทำตรงนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆ เพราะว่า ในเมื่อยังมีแฟนคลับอีกหลาย ๆ คนเราเลยรู้สึกว่ายังมีคนที่ ต้องการแรงบันดาลใจ ใช่ครับ ผมก็เห็นหลาย ๆ คนคิดว่า แฟนคลับทุกคนต้องการกำลังใจจากศิลปินหลาย ๆ คน ผมเลยคิดว่าผมต้องอยากทำตรงนี้ต่อแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลาย ๆ คน ซึ่ง มันก็มีหลายช่วงที่ ที่ มันก็มีหลายช่วงที่ไม่ได้ออกมาบ้าง เพราะว่า เราก็ยังมีอีกทางหนึ่งอีกทางหนึ่งที่เรายังต้องเดินด้วยตัวเอง ซึ่ง เรามองว่าทางทางด้านการแสดงศิลปินเนี่ยเราเราที่กลับมาเราอยากทำให้เป็น inspiration ให้หลายคนมากๆจริง แต่ว่า เราก็ยังมีอีกเส้นทางหนึ่งที่เรายังต้องทำต่อไป เพราะว่าเรากลัวไม่มีเงินเลยต้องต้อง ต้อง ต้องแบ่งทำอีกทางหนึ่งที่มันมั่นคงของเราต่อไป ซึ่งก็เลยเราก็เลยผมก็เลยไม่ค่อยได้ออกมาเล่นโซเชียลบ้างบางครั้ง แต่ว่าหลังจากนี้ก็ออกมามากขึ้นแล้ว เพราะว่า หลายๆคนมีความสุขอะผมก็รู้สึก happy มากๆหลังจากที่ดูตรงนี้รู้สึกว่าเราก็เดินมาครึ่งหนึ่งแล้วหลังจากที่เราตัดสินใจกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เลยรู้สึกว่าของเราในตัวเราเองอะรู้สึกว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งที่เป็น inspiration ให้กับหลายๆคน แล้วก็ทำให้คนคนอื่นๆเนี่ย มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตหรือว่าไปทำงาน ให้ บางคนก็อาจจะให้เราไปอยู่ในชีวิตเขาหรือว่าแฟนคลับหลายๆคนก็ คิดถึงเราตลอดเวลา ผมก็เห็นไล่ดูในแฮชแท็กหรือว่าเวลาคนแท็กอะไรผมมา ผมก็ รู้สึก happy มากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เอ่อ support พวกเรานะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ครับ